สวัสดีครับพบกับสู่ข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เช็ครายชื่อแข้งสายเลือดไทยที่เล่นในลีกยุโรปอนาคตกำลังสำคัญของทัพช้างศึก เปิดรายชื่อนักเตะสายเลือดไทยนะครับทั้งผู้เล่นไทยแท้และแข้งลูกครึ่งที่บ่มเพาะฝีเท้าอยู่ที่สโมสรดังในยุโรปและมีโอกาสกลับมาติดธงทีมชาติไทยเพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในอนาคต หนึ่ง ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร คนแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรซึ่งล่าสุดเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นแข้งไทยคนแรกที่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังจากที่มีชื่อเป็นตัวสำรองแมตช์เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่สามเมษายนที่ผ่านมาโดยสำหรับธนวัฒน์เกิดที่ประเทศไทยและไปเติบโตที่ฝรั่งเศสตั้งแต่หกขวบทำให้ได้ถือสัญชาติไทยและฝรั่งเศสควบคู่กันโดยก่อนในนี้เจ้ากันเคยเล่นให้กับทั้งทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนมาแล้วและในนามทีมชาติชุดใหญ่นั้นธนวัฒน์ยืนยันว่าหากมีโอกาสเขาอยากติดธงเป็นขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย สอง เบนจามินเดวิส เบนจามินเดวิสนะครับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบ ปีซึ่งมีคุณแม่เป็นคนไทยส่วนคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษโดยปัจจุบันฝึกวิทยายุทธฝีเท้าอยู่กับทีมเยาวชนของฟูลแลมก่อนหน้านี้เบนเดวิสเคยมารับใช้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมาแล้วในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียเมื่อตอนต้นปี สองพันยี่สิบ และมีส่วนช่วยพาทีมเข้ารอบถึง แปด ทีมสุดท้ายด้วย สาม จูดเบล จูดสุนทรัพย์เบลกองหน้าดาวรุ่งไทยอังกฤษเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังจากอะคาเดมี่ของสวินดอนทาวน์ก่อนที่จะถูกดึงตัวไปอยู่กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซียักษ์ใหญ่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมืองผู้ดีและพัฒนาฝีเท้าขึ้นตามลำดับจนได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพอย่างเต็มตัวในวันเกิดอายุครบ สิบเจ็ด ปีของตัวเองเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ขณะเดียวกันจูดเบลเคยติดทีมชาติอังกฤษและลงสนามให้กับทัพสิงโตคำรามจูเนียร์มาแล้วชุด ยู สิบห้า ยู สิบหก ส่วนในอนาคตนั้นก็คงต้องลุ้นกันนะครับว่าเขาจะมีโอกาสมาติดธงไทยรงนงหน้าอกซ้ายหรือไม่ สี่ ชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัช เจ็ดนะครับชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชกองกลางเชิญรับในวัย ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นศิษย์เก่าแห่งโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนได้รับโอกาสออกไปลุยยุโรปโดยเอเย่นพาไปอยู่กับอะคาเดมี่ของเอสโตริสสโมสรลีกสูงสุดของประเทศโปรตุเกสและล่าสุดก็มีส่วนช่วยให้ทีมเอสโตริสชุด ยู ยี่สิบสาม ปีคว้าแชมป์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีของโปรตุเกสอีกด้วย ห้า อาชิตพล คีรีลม อาชิตพล คีรีลม แข้งไทยแท้ๆในวัย สิบเก้า ปี ที่ปัจจุบันเล่นกับ ที เอส เอฟ หนึ่งแปดหกศูนย์ ลอสเซนฮาม ทีมในระดับดิวิชั่นสี่ของเยอรมัน โดยเจ้าไม้ไปเรียนและเล่นฟุตบอลที่เมืองเบียร์ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมารับใช้ทีมชาติไทยนะครับ ชุดยู สิบเก้า ปีมาแล้วด้วย หก มาเชล ซีอาร์ต มาเชล ซีอาร์ต นะครับกองหน้าดาวรุ่งไทยเยอรมันในวัย สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นน้องชายของอเล็กซานเดอร์ ซีอาร์ต กองกลางของทรูแบงค็อกยูไนเต็ด โดยมาเชลเคยมีดีกรีเป็นแข้งอะคาเดมี่ของยักษ์ใหญ่อย่างเบเยิร์นมิวนิกก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับอุนเตอร์ฮักกิ้งทีมในลาลิก้าสามของเยอรมัน และเล่นให้กับทีมชุดยู สิบเก้า ปีอยู่ณขณะนี้ และสุดท้าย เจ็ด กฤษณะและจิรพัฒน์กุมรินทร์ สองพี่น้องกฤษณะและจิรพัฒน์กุมรินทร์เกิดและใช้ชีวิตที่เยอรมนีเนื่องจากครอบครัวทั้งคุณพ่อและคุณแม่ไปประกอบอาชีพและลงหลักปักฐานอยู่ที่นั่น ขณะที่ลูกชายทั้งสองคนชื่นชอบกีฬาฟุตบอลและไล่ตามความฝันจนกระทั่งได้เซ็นสัญญาเข้าสู่อะคาเดมี่ของทีมในเยอรมนีแล้วทั้งสองคนสำหรับน้องการกฤษณะในวัย สิบหก ปีเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูปัจจุบันอยู่กับอะคาเดมี่ของฮอฟเฟนไฮม์ส่วนน้องเกมจิรพัฒน์ในวัย สิบแปด ปีเป็นกองหน้าในอะคาเดมี่ของ เอฟ เอฟ แฟรงก์เฟิร์ต นี่คืออนาคตของทีมทัพช้างศึกของพวกเรานะครับก็แน่นอนอนาคตต้องติดทีมชาตินะฮะ จุดขุนทรัพย์เบล ดาวรุ่งจอมถล่มประตูเชลซีผู้มีโรนัลโดเป็นไอดอล ก็น่าในวัย สิบเจ็ด ปีนะครับเริ่มฝึกซ้อมกับทีมสิงห์บลูหลังจากยิงไปได้ถึง สิบหก ประตูจาก สิบสอง นัดกับทีมชุดเล็กในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล มีนักเตะวัย สิบหก ปีไม่กี่คนนะครับที่ได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบรรดาบิ๊กซิกในพรีเมียร์ลีกและถ้าใครสักคนหนึ่งทำได้มันก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีพรสวรรค์พิเศษกว่าคนอื่นๆนั่นก็คือจูสขุนทรัพย์เบลนะครับกำลังทำอยู่นับตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่แฟรงค์แลมพาร์ดเรียกตัวเขาขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเชลซีก่อนเกมเอฟคัพรอบที่สามที่ทีมของพวกเขาพบกับมอร์แคม ก่อนที่แลมพาร์ดจะลงจากตำแหน่งเมื่อปลายเดือนมกราคมเขาสร้างชื่อให้กับตัวเองในฐานะเฮดโค้ชผู้เชื่อมั่นในระบบอะคาเดมี่ของสิงห์บลูพร้อมผลักดันให้ผู้เล่นอย่างเมสันเมาท์เทมี่อับราฮัมและลีสเจมได้ขยับจากการเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตา ขึ้นไปเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ทีมชาติอังกฤษ จูดเบลนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับอานิสงส์จากแนวทางนี้แม้จะยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่แต่เขาก็เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุด ที่ถูกแฟรงค์ แลมพาร์ดเรียกตัวขึ้นไปซ้อมกับทีมตัวจริงและนั่นคือประสบการณ์สำคัญของเขาที่ได้ฝึกซ้อมเคียงข้างกับบรรดาผู้เล่นระดับโลกภายในทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ลูกครึ่งไทยอังกฤษทำผลงานอย่างน่าจับตามองในระดับเยาวชนของสิงห์บลูในฤดูกาลนี้แม้ว่าเพิ่งจะย่างเข้าอายุ สิบเจ็ด ปีเมื่อกลางเดือนมกราคมเขายิงได้ถึง สิบหก ประตูจากการลง สามสิบสอง นัดในทีมชุด ยู สิบแปด และ ยู ยี่สิบสาม แม้ต้องดวลกับกองหลังที่มีอายุมากกว่าเขาอย่างน้อยหนึ่งปีอย่างสม่ำเสมอก็ตาม การยิง สิบสาม ประตูจากหกนัดตลอดในเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนรวมไปถึงการยิง สี่ ประตู ถึง สอง นัดทำให้เขาได้รับการจับตามองจากแฟนบอลจำนวนมากก่อนที่จะมีการเปิดเผยว่าเขามีไอดอลลูกหนังคือคริสเตียโนโรนัลโด ตอนที่โตขึ้นมาไอดอลของผมคือคริสเตียโนโรนัลโดจูดเบลกล่าวทางช่อง YouTube ช้างศึก ผมชอบดูคลิปและทักษะของเขาตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆคอยติดตามดูเกมที่ครบเครื่องของเขาผมเคยพยายามที่จะเลียนแบบทักษะและสิ่งที่เขาทำในสนามหลายต่อหลายครั้ง ความพยายามที่จะเลียนแบบไอดอลลูกหนังของเขายังคงแสดงให้เห็นอยู่ในเกมฟุตบอล จูดเบลส์ทุกวันนี้เป็นดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีเคยยิงประตูได้จากท่าจักรยานอากาศและการตอกลูกส้นในฤดูกาลนี้รวมทั้งยังโชว์ลีลาลากบอลผ่านกองหลังคู่แข่งที่ปิดสกอร์อย่างเฉียบคมอยู่บ่อยครั้ง เบลนะครับเริ่มต้นฝึกฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆกับทีมสวินดอนทาวน์สโมสรแรกของเขาที่เข้าไปสังกัดตั้งแต่อายุ เก้า ขวบก่อนจะมาอยู่กับเชลซีหลังจากนั้นก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะระหว่างทดสอบฝีเท้าและเป็นที่นี่เองที่ศักยภาพในการเป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าเริ่มแสดงออกมาอย่างเต็มที่จริงๆเขาก็เริ่มต้นด้วยการเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นตอนอยู่สวินดอนทาวน์ ชัชพี่ชายของจูสเล่าให้โก ดอท คอม ฟังว่า ตอนอายุ สิบสี่ ปีเขามาอยู่กับเชลซีเขาถึงขั้นโดนเปลี่ยนมาเล่นเป็นศูนย์หน้าเชลซีเห็นอะไรบางอย่างที่สวินดอนมองไม่เห็นแต่ในด้านเทคนิคและการเล่นแบบไม่เห็นแก่ตัวที่เขาได้เรียนรู้มาตอนเล่นเป็นมิดฟิลด์เขาช่วยได้มากตอนเล่นเป็นกองหน้าเชลซีมองว่าเขายิงประตูได้และยังทำประโยชน์ให้กับทีมได้มากกว่านั้นด้วยฐานะศูนย์หน้าตัวกลางเขาเป็นคนร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนกับกองหน้าหมายเลขเก้าสักคนควรจะเป็นเขาตัวสูงและว่องไว แต่ในความคิดเห็นของผมความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือความหลักแหลมทั้งในตอนที่มีบอลและไม่มีบอลเขามีสมองแบบนักกีฬารวมถึงความนิ่งในเวลาครอบครองบอล เขาเป็นคนที่ถนัดเท้าขวาและใช้เวลาหลายปีเพื่อฝึกซ้อมเท้าซ้ายตอนที่เล่นฟุตบอลที่โรงเรียนตอนนี้เขาพูดได้เลยว่าเขาไม่มีเท้าข้างไหนที่ไม่ถนัดแถมเรื่องความแข็งแกร่งยังแสดงออกมาให้เห็นในเกมของเขามากขึ้นกว่าเดิมแล้วในตอนนี้ ฤดูกาลนี้เขายิงประตูด้วยเท้าซ้ายไปแล้วถึงห้าประตูจากทั้งหมดสิบเจ็ดประตูรวมทุกฤดูกาลที่ลงแข่งขันซึ่งถือว่าเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าทีเดียวนะครับจากการความพยายามอย่างหนักมาตลอดหลายปี ด้วยความที่บ้านเขาอยู่ห่างไกลจากสโมสรพอสมควรทำให้ช่วงแรกๆต้องเดินทางไปกลับถึง สี่ ชั่วโมงทุกๆวัน เพื่อมาฝึกซ้อมกับเชลซีก่อนที่จะได้ย้ายมาอยู่กับครอบครัวโฮสต์ซึ่งอยู่ในใกล้ๆลอนดอน ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาแชทกล่าว มันก็ยากสำหรับดาวรุ่งทุกคนที่ต้องออกจากบ้าน ที่ที่เราอยู่นั้นมันแตกต่างจากลอนดอนมาก เขาต้องอดทนกับมัน และเขาก็รู้ว่าทั้งหมดนี้มันคุ้มค่า โดยเฉพาะในตอนนี้มันคือการเสียสละ และผมคิดว่าเขามีความสุขที่ได้ทำ ตอนนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีที่เห็นเขาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และขยับไปในทิศทางที่ถูกต้อง เขาบอกได้ว่าการมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นบันไดอีกขั้นสุดท้ายในเร็วๆนี้ เขาประทับใจมากกับลูกวอลเลย์ของชิลู เทคนิคของเมสันเมาท์ การปิดสกอร์ของแทมมี่ เมื่อไรก็ตามที่เขาได้ประเดิมสนาม พวกเราก็คงฉลองกันยกใหญ่เลยครับ จากผลงานที่ผ่านมานะครับในฤดูกาลนี้โอกาสประเดิมสนามของจูดเบล อาจจะยังอยู่ไม่ไกลนัก ในช่วงหนึ่งของฤดูกาลก็เคยยิงได้เฉลี่ยทุกๆ หกสิบสอง นาทีเขาเป็นนักเตะเชลซีคนแรกในรอบ ห้าสิบเก้า ปีที่ยิงได้สี่ประตูในเกม เอฟ เอ ยูธคัพในเกมที่ชนะบาร์นสลีย์ แปดหนึ่ง เมื่อเดือนพฤศจิกายน หลังจากถูกเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นทีมชุดยูยี่สิบสาม ปี เป็นการถาวรในช่วงขึ้นปีใหม่ เขามักจะถูกลงไปใช้งานในสนามในฐานะตัวสำรอง แต่เขาก็ยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดภายในทีมชุดนี้ ดังนั้นยังเหลือเวลาอีกมากมายที่เขาจะแสดงผลงานให้กับโทมัส ทูเคิลประทับใจ และเมื่อถึงเวลานั้นซูเปอร์สตาร์ดวงใหม่จากผลผลิตของคอปแฮมก็จะได้เฉิดฉายอย่างเต็มตัว